แม่ใหญ่ สู้เด้อแม่ใหญ่เด้อ สู้เด้อ กลับมาให้หนูรับใช้มาให้หนูเบิ่งหนูแยงก่อนอย่าฟ้าวไป หนูยังมีเงินส่งให้เจ้าใช้ให้เจ้าเล่นอยู่ แล้วผู้ใดสิมาเป็นนางเอกให้หนู ผู้ใดสิมาสู้กับหนู ผู้ใดสิมาหยอกกับหนู ผู้ใดสิมาสิมาจ้างผู้ใดกินข้าวคำละร้อย สิมาจ้างผู้ใดฉันเจ้าบ่อยู่ ไผสิเฮ็ดจั่งใดก็สร้าง ขอมีปาฏิหาริย์ขอกำลังใจทุกอย่าง ขอกลับมาเด้อแม่เด้อ สู้เด้อ อย่างคนเก้าสิบสามแล้วยังสิมีเนื้องอกในมดลูกอยู่บ่ แล้วแม่เด้อกลับมาเด้อกลับมาเด้อ เป็นไปได้หนูบ่อยากให้พา แต่เฮ็ดจั่งใดได้สู้แม่ ทั้งหัวใจทั้งสิ่งที่ดีหนูทำมาที่สุด ยกให้แม่ผู้เดียวหนูขอกำลังใจจากทุกคนทุกชาติทุกศาสนาสาธุ ทำนี่ละแม่ หนูเชื่อว่าแม่ต้องกลับมาหนูถ่าเด้อ นั่งถ่าแม่อยู่เด้อนั่งถ่าแม่อยู่